มารู้จักกับไขมันก่อนที่เราจะไปเผามันทิ้ง ไขมันในร่างกายของคนเรานั้นนะครับ มีไตรกลีเซอไรด์และก็คอเลสเตอรอลนะฮะซึ่งคอเลสเตอรอลนั้นก็มี 2 อย่างนะมี HDL กับ LDL ไขมันในร่างกายมันเกิดจาก 2 อย่างคือ 1. การที่ร่างกายผลิตขึ้นมาเองกับ 2. การที่เรารับประทานอาหารเข้าไป ไขมันนั้นมีความสำคัญต่อร่างกายของเรายังไงนะครับ นอกจากจะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายแล้วนะครับ ไขมันนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งของผนังเซลล์นะครับ ถ้าเกิดว่าผนังเซลล์ของเราเนี่ยไม่มีไขมันอยู่ จะทำให้เซลล์ของเราอ่อนแอ และชำรุดเสียหายได้ง่าย เพราะฉะนั้นการที่เราขาดไขมันจะทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมลงไปนะครับ นอกจากไขมันที่จะเป็นผนังของเซลล์แล้ว ยังเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตฮอร์โมนต่างๆ ให้กับร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นไขมันนี้มีความสำคัญมากนะครับ ขาดไม่ได้ ไตรกลีเซอไรด์นั้นเป็นไขมันที่ได้จากการสะสมของร่างกาย เมื่อเรารับประทานอาหารประเภทแป้งหรือน้ำตาลเข้าไปมากๆ แล้วร่างกายของเรานำไปใช้ไม่หมดนะครับ พลังงานมันเหลือ มันก็นำมาเก็บในรูปของไตรกลีเซอไรด์นะครับ แล้วก็เอาไปไว้ตามที่ต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นในเซลล์ในหลอดเลือด ส่วนคอเลสเตอรอลนั้นก็คือไขมันที่ได้จากการรับประทานอาหาร ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่หรือว่าเนื้อวัวนะประเภทสัตว์เนื้อแดงต่างๆ นี้จะมีไขมันประเภทนี้เยอะ คอเลสเตอรอลนั้นก็ยังแบ่งได้ออกมาเป็น HDL กับ LDL นะครับ HDL นั้นเป็นไขมันที่เขาเรียกว่าไขมันดีนะฮะส่วน LDL นั้นเป็นไขมันเลว คือไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ มันจะสะสมไปเกาะอยู่ตามผนังของเส้นเลือดนะฮะถ้ามันมีจำนวนมากๆ มันก็จะทำให้ทางเดินของเลือดเราเนี่ยมันแคบลงนะหรือตีบตันทำให้เกิดโรคภัยต่างๆ ตามมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ตัว HDL นั้นร่างกายเราเนี่ยมันผลิตได้อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เราออกกำลังกายนะฮะ HDL มันก็จะหลั่งยิ่งถ้าเราออกกำลังกายมากๆนะครับ HDL มันก็ยิ่งหลั่งเข้ามามาก พอเรามี HDL มากๆ มันก็จะไปจับเอา LDL นี่ไปทำลายที่ตับ หลอดเลือดเราก็จะสะอาด แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งประกอบกับการออกกำลังกายนั่นคือการหลีกเลี่ยงลดปริมาณลงได้ แต่ไม่ต้องหยุดกินนะครับ <laughs> ให้กินได้แต่ว่าให้ลดปริมาณลงนะจากที่เคยรับประทานกันเยอะๆ กินแต่หมูกินแต่เนื้อ ไม่กินผักไม่กินผลไม้ อันนี้มันไม่เกิดความสมดุลในร่างกายของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรับประทานอาหารให้สมดุลนะดื่มน้ำอากาศก็ต้องดีร่างกายเราก็จะสดชื่นแข็งแรงนะครับ ต่อไปเราก็จะมีวิธีควบคุมนะไอ้สิ่งเหล่านี้ด้วยการรับประทานอาหารนะครับ นอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้ว เราก็ต้องรับประทานอาหารที่เหมาะสมนะครับ ปัจจุบันนิยมที่จะลดน้ำหนักด้วยการควบคุมอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ Lowcarb หรือ Lowfat นะฮะ อันนี้คือการควบคุมอาหาร Lowcarb ก็เป็นการควบคุมอาหารประเภทน้ำตาลประเภทแป้งนะครับ ลดปริมาณลงหรือไม่กินเลยก็มีนะครับ ส่วนการ Lowfat ก็คือการที่เราจะไม่นำเอาไขมันต่างๆ เข้าไปในร่างกายนะครับ แล้วก็จะมีอีกจำพวกหนึ่งก็คือการกินผักนะเขาเรียกว่า Vegan นะพวกนี้จะกินผัก เน้นกินผักเลยจะไม่แตะเนื้อสัตว์เลยนะครับสำหรับคนที่เคร่งจริงๆ ส่วนคนที่ไม่เคร่งเท่าไหร่ก็จะเป็น Plantbase นะครับ Plantbase ก็คือจะรับประทานอาหารประเภทผักซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีเนื้อสัตว์มีนมมีเนยถั่วอะไรบ้าง อยู่ประมาณ 5%ที่เหลือก็ 95% ก็คือเป็นอาหารที่ได้จากพืชนะครับ เราจะต้องเลือกการควบคุมอาหารที่เหมาะสมกับเราว่าเราชอบแบบไหนนะครับ รับประทานให้มันพอดีพอดีนะครับ อย่าน้อยไปอย่ามากไปนะตัวเราเองเท่านั้นแหละที่จะรู้นะครับ การที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าร่างกายของเราต้องการยังไง มีไขมันมากไหมมีปัญหาเรื่องอะไร เราก็ต้องมีเครื่องวัดนะครับ เครื่องวัดนั้นก็มีหลายอย่าง แต่ที่สะดวกและก็สามารถหาซื้อได้ไม่ยากนะครับ ก็จะมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องชั่งนะครับ เครื่องวัดประสิทธิภาพของมวลร่างกายเรา เครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือด อันนี้เราสามารถที่จะจัดหาซื้อมาใช้ประจำบ้านเราได้นะครับสำหรับ ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องน้ำหนักตัว หรือว่าผู้ที่มีอายุ เริ่มตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปนะครับ ก็ควรจะหันกลับมาใส่ใจสุขภาพของเราให้มากนะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เราก็ต้องลดละเลิกให้ได้นะครับ บุหรี่นี้ต้องหยุดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้สุขภาพโดยรวมของเราแย่ลงแย่ลงนะครับ